วันนี้ก็พามาเที่ยวเมืองโบราณนะครับ เมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการ ที่นี่ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งนะครับ ก็มีการจัดโชว์ต่างๆ ของดีแต่ละจังหวัดก็จะถูกนำมารวบรวมไว้ที่นี่ หรือทำจำลองขึ้นมา ก็จะแบ่งเป็นภาคต่างๆ ก็จะมีภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคตะวันออก ภาคตะวัน ทุกอย่างในประเทศไทยก็ได้เรียกว่านำมารวบรวมไว้ที่นี่เลยนะครับ จะมีความสวยงามมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวจะพาไปรับชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวโซนแรกผมจะพามาชมที่ภาคกลางเลยนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าพุทธาวาสแห่งอนันตจักรวาล เรียกได้ว่าเป็นวิหารทองคำที่มีการจำลองพระพุทธเจ้าทั้ง ยี่สิบแปด พระองค์ไว้ข้างในวิหาร อันนี้เป็นบริเวณโดยรอบวิหาร บริเวณโดยรอบวิหารก็จะมีเจดีย์และพระธาตุต่างๆ จัดไว้ให้ท่านผู้ชมเข้ามาเยี่ยมชมกัน ส่วนตรงนี้ก็จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่สูงเป็นอย่างมาก ซึ่งเป็นปางประทานพร ก็สามารถเข้ามากราบไหว้ขอพรกันได้นะครับ จุดนี้ ผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาที่เข้ามาเที่ยวศาสนสถานแห่งนี้ เขาก็พากันมากราบไหว้ขอพรกันเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมด้านในกันนะครับ อันนี้เป็นทางเข้า เป็นไงครับข้างในก็จะเหมือนกับทองคำทั้งทั้งปราสาทเลย ทั้งวิหารเลยก็ว่าได้ ที่นี่ก็จะมีทั้งพระพุทธเจ้าจำลองและก็พระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าของเรา อันนี้ผู้คนเขาก็มากราบไหว้ขอพรกัน ก็มีหลายเชื้อชาติ มีชาวต่างชาติ และคนไทยเป็นบางส่วน ส่วนมากก็จะเป็นชาวต่างชาติซะมากกว่านะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นศาลาพับพานะครับ เป็นศาลาที่ อ่าเป็นของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เป็นพระที่นั่ง เรียกได้ว่าเป็นพระที่นั่งที่มีความสวยงามเป็นอย่างมาก ลักษณะการสร้าง ก็จะเป็นแบบศิลปะกำแพงเพชร สวยงามตรงที่หลังคานะครับ หลังคาจะมียอดแหลมๆขึ้น หลายๆยอดลองสังเกตดูนะครับ บน หลังคาบนช่อฟ้า ตรงนี้ก็จะเป็นพระที่นั่งศรีสันเพชรนะครับ ปราสาทหรือพระที่นั่ง อันนี้บริเวณโดยรอบก็จะมีความสวยงามเป็นอย่างมาก ก็จะมี พระที่นั่งศรีสันเพชร พระที่นั่ง ดุสิตมหาปราสาทก็จะอยู่บริเวณ ข้างๆกัน อันนี้ หอพระแก้ว ก็จะเป็น จัดไว้เป็นหอกลางน้ำ ก็จะมีสะพานให้ท่านเดินเข้าไปรับชม บรรยากาศด้านใน ในบ่อก็จะมีบัว เราเรียกว่าบัวกระด้งที่มีความใหญ่ ใครผ่านไปผ่านมาถ้ายังไม่เคยเห็นก็เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูโซนภาคเหนือกันบ้างนะครับ ภาคเหนือก็จะมีสิ่งที่สวยงามเยอะแยะเหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นวัด อันนี้ก็จะเป็นหอคำนะครับ หอคำก็ คล้ายๆหอคัมภีร์หรือหอที่รวบรวม พระไตรปิฎกหรืออะไร เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา เกี่ยวกับ ประวัติความเป็นมาของบ้านเมืองต่างๆ ก็จะมีของเก่าแก่มี ของคู่บ้านคู่เมืองหลายอย่างด้านใน ที่เห็นอยู่เป็นตู้ๆนี่ก็คือตู้พระไตรปิฎกมั่ง ตู้ตำราต่างๆมั่ง ก็จะทำแบบศิลปะทางภาคเหนือก็จะมีความสวยงามโดดเด่นของ ลวดลายต่างๆ มีการผสมผสาน ศิลปะทาง ไทยใหญ่ทางพม่าทางอะไรผสมกันหลายๆอย่าง ก็จะออกมาไม่เหมือนกับภาคกลางของเรา ซึ่งจะหาดูได้ยากมาก ก็ ถ้าใครอยากดูจริงๆก็ต้องไปนู่นแหละครับ ลำปาง แต่ถ้า ใครสะดวกมาที่เมืองโบราณก็จะมีให้ชม หลายอย่างมาก เรียกได้ว่ามาที่นี่ที่เดียวก็ดูได้ครบทุกอย่างในประเทศไทยก็ว่าได้เลย ส่วนตรงนี้ก็เป็นวัดจองคำลำปาง ก็เป็นวัดที่มีชื่อเสียงเลื่องลืออีกวัดหนึ่ง ศิลปะ การก่อสร้างก็ จะไม่เหมือนกับภาค ภาคลาวหรือภาคอีสานเรานะครับ เขาจะทำเป็นมุกต่อกันทั้งหมดเลย เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าใน ในหลังเดียวเลย จะมีครบทุกอย่าง ทั้งศาลาทั้งอะไรอยู่ในหลังเดียว ทั้งกุฏิทั้งอะไรก็อยู่ใน หลังเดียวกันเลย สร้างโดยไม้ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหลังคาลงมาจน เสาจนทุกอย่างก็ทำเป็นไม้หมด เดี๋ยวเสร็จจากภาคเหนือแล้วเดี๋ยวจะพาไปชมโซนที่เป็นภาคอีสานบ้าง ว่าจะสวยงามกันแค่ไหน อันนี้ก็เป็นเจดีย์ สีสองลักษณ์นะครับ ซึ่งซึ่งเป็นเจดีย์ของจังหวัดเลยนะครับ สร้างขึ้นเมื่อสมัยนู่นนะครับ ตั้งแต่กรุงศรีอยุธยา สร้างขึ้นเพื่อแสดงความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับประเทศลาว ในสมัยนั้นก็มี ประเทศลาวก็จะเป็นพระเจ้าชัยเชษฐา นอกจากเจดีย์สีสองลักษณ์แล้วก็มีพระธาตุบางพวน พระธาตุพนม อีกหลายๆอย่างครับที่เขานำมาจัดแสดงที่นี่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นวิหารล้านช้าง และก็หอไตร ในสมัยนู่นแหละ สมัยล้านช้าง ล้านช้างก็เป็น คล้ายๆศิลปะของประเทศลาวนั่นแหละ ก็จะเป็นโซนของ โซนของหนองคาย โซนของ นครพนม โซน ทางนี้นี่แหละจะเป็นโซนของ ล้านช้าง ก็จะมีความสวยงามคล้ายๆศิลปะของภาคเหนือเหมือนกัน ก็จะทำด้วยไม้ ส่วนกำแพงก็จะมีการผสมผสาน เป็นการนำ เป็นการนำอิฐแดงมาฉาบทาเป็นกำแพง แล้วก็มีการแกะลวดลายต่างๆ มีลวดลายเป็นเรื่องเล่า ในสมัยพุทธกาล แล้วก็เป็นเรื่องความเชื่อต่างๆ มีภาพของ เทพต่างๆที่มีอิทธิพลในช่วงนั้น เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมด้านในนะครับ ว่าจะมีความสวยงามกันแค่ไหน เสาก็ยังทำด้วยไม้อยู่นะครับ เสา ก็มีความสวยงามจริงๆนะครับ เดินเข้ามาก็มีพระพุทธรูปด้วยนะครับ ด้านใน มีพระพุทธรูป เป็นศิลปะล้านช้าง มีเครื่องสักการะต่างๆก็เรียกได้ว่าเป็นของล้านช้างทั้งนั้นแหละ ประเภทขันหมากเบง ประเภทผ้าธงต่างๆที่นำมาประดับเนี่ย ก็เป็นล้านช้างไปเลย แล้วก็มีภาพวาดต่างๆ ภาพวาดตั้งแต่พระพุทธเจ้า ลงมาประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน ด้านบนก็จะเป็นภาพวาดลายดอกไม้ผสมผสาน ก็มีความสวยงามดีนะครับ ตรงนี้เนี่ย ด้านในถือว่าดีเลยนะครับ พื้นก็จะเป็นพื้นไม้ขัดมัน ดีครับ ชอบครับแบบนี้
ครับพาไปชมเมืองโบราณเป็นไงกันบ้างครับ สวยกันไหมครับ เดี๋ยวจะได้เวลากลับแล้วนะครับ สวัสดีครับ